ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 8 เมษายน โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอหาได้ยังไงผีตัวละครใหม่ดูดกุนญ่าตามค่าฉีกสัญญา 62.5 ล้านปอนด์ในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นเองนะ โดยสโมสรแมนยูคือทีมล่าสุดที่จะล็อกเป้ามาเตลกุนญ่ากองหน้าของวูฟแฮมป์ตันวันเดอร์ชนะทางเลือกในการเสริมทัพตลาดซัมเมอร์ 2025 ด้วยค่าสัญญาในครั้งนี้นั่นเองนะโดยการรายงานจากทางด้านของทอล์กสปอร์ตบอกว่าหลังจากที่เสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ 0-0 เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นสัญญาณเตือนว่าเฮดโค้ชบริเวณอาโมริมนั้นต้องหาดาวยิงที่ฝากผีฝากไข้ได้ในครั้งนี้หากว่าจะหวังยกฐานะในช่วงซีซั่นหน้าโดยที่ผ่านมาปีศาจแดงตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับกองหน้าหลายรายเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเบรนดีแลบจากอีสวิททาวน์วิกเตอร์โอซิเมนจากนาโปลีวิกเตอร์โยเคเรสจากสปอร์ติ้งริชบอนและก็อูโกเอติกิเตแฟรงก์เฟิร์ตนะฮะกระทั่งมาถึงแข้งวัยเบญจเพสที่เกิดขึ้นในครั้งนี้โดยทั้งสัญญาของกุนญ่าที่เซ็นใหม่ไปเมื่อกุมภาพันธ์ผูกมัดจนถึงมิถุนายนปี 2029 ระบุค่าสัญญาชัดเจนอยู่ที่ประมาณ 62.5 ล้านปอนด์ดังนั้นไร้ปัญหาในการพาเขามาฝึกกันในกรังกันอีกครั้งผลงานของดีกรีเหรียญทองโอลิมปิกเกม 2020 ในฤดูกาลนี้ลงสนามให้กับทางด้านของวูฟไปทั้งสิ้น 29 เกมทำไป 15 ประตูกับไป 4 แอสซิสต์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันครับว่าจะเป็นเช่นไรงานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะผีมีลุ้นอยู่เหมือนกันเรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงผีประกาศเตะโพสต์ซีซั่นที่เอเชีย 2 เกมเลยนะ เมื่องานนี้แมนยูนะผมประกาศแผนในการเดินทางไกลไปเตะโพสต์ซีซั่นทัวร์นาเมนต์2ประเทศในทวีปเอเชียหลังจบซีซั่นในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมจะถึงนี้โดยเว็บไซต์ของสโมสรแมนยูยืนยันการเดินทางไปเล่นเกมในช่วงโพสต์ซีซั่น ที่ประเทศมาเลเซียและก็ฮ่องกงในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมหรือว่าหลังจากที่เกมสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาล 2024 เพียงแค่ 3 วันเท่านั้นซึ่งแมนยูเองจะเล่นเกมแรกกับอาเซียนออลสตาร์ที่สนามโบกิจาเรลเนชั่นแนลสเตเดียมที่มีความจุมากถึง 84,000 ที่นั่งในกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียในวันที่ 28 พฤษภาคมเป็นการกลับมาที่มาเลเซียเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2009 จากนั้นจะออกเดินทางไปเล่นที่สนามฮ่องกงสเตเดียมพบกับฮ่องกงไชน่าวันที่ 30 พฤษภาคมและเป็นการกลับมาที่ฮ่องกงครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2013 เลยก็ว่าได้ในครั้งนี้ทางนี้แมนยูเองจะกลับไปเยือนทวีปเอเชียกันอีกครั้งนับตั้งแต่เกมอุ่นเครื่องในช่วงปรีซั่นที่ชนะลิเวอร์พูลที่กรุงเทพในประเทศไทยนะฮะเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2022 ขณะที่โปรแกรม ปรีซีซั่นทัวร์ฤดูกาล 2025 แมนยูจะเดินทางไปเล่นพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงซัมเมอร์ซีรีส์ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาในครั้งนี้เพิ่มเติมกันนั่นเองนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไรงานนี้น่าสนใจไม่ใช่น้อย เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงทูดอร์เตรียมจะจับมูอานี่เล่นร่วมวาราโฮวิชในครั้งนี้นั่นเองนะ โดยการนี้ด้านของทางฝั่งอีกอร์ทูดอร์เทรนเนอร์จูเวนตุสมีแนวโน้มที่จะเรียกบล็อกโกล็อกดานโกโรมูอานี่ศูนย์หน้าทีมชาติฝรั่งเศสกลับมาเป็นตัวจริงในเกมเซเรียอานัดถัดไปในครั้งนี้ซะมากกว่าโดยโกโรมูอานี่ยังคงไม่ได้ลงตัวจริงเลยในช่วง2เกมภายใต้การคุมทีมของชูดอร์หลังจากที่ความไว้วางใจในแดนหน้ากลับมาอยู่ที่ดูซานวาราโฮวิชกันอีกครั้งแตกต่างจากช่วงเวลาของดิเอโก้สมอสตาเทรนเนอร์คนก่อนที่ซ้ำไปโดยเกมแรกของทางฝั่งทูดอร์ที่เอาชนะเจนัวไป 1-0 มาในระบบการเล่น 3-4-2-1 ก็จะมีเคนานยูดิชกับหน้าของเทิร์นคอฟไมเนอร์เป็นตัวสนับสนุนเกมรุกให้กับศูนย์หน้าตัวเป้าวาราโฮวิชขณะที่เกมบุกเสมอโรม่า 1-1 เล่นในระบบ 3-5-2 แดนกลางชุดอาเต้นและก็มี2กองหน้าอย่างดิวดิชและก็วาราโฮวิชนะซึ่งโคโรมูอานี่เองนั้นก็มีชื่อเป็นตัวสำรองทั้ง2เกมไม่ได้ลงเล่นตลอดทั้งเกมที่ชนะเจนัวส่วนเกมที่กรุงโรมนั้นถูกส่งลงสนามแทนที่วาราโฮวิชในช่วงนาที 68 ในครั้งนี้อย่างไรก็ตามสื่ออิตาลีคาดการณ์กันว่าชูดอร์จะกลับมาเล่นในระบบ 3-4-2-1 กันอีกครั้งในเกมถัดไปที่จะเปิดรังอาริอันสเตเดียมรับมือกับเรเซ่ที่จะมอบโอกาสให้กับโกโรมูอานี่ยืนหน้าต่ำหรือว่ากลางรุกร่วมกับยูดิชและก็มีศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นวราโฮวิชในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะเป็นว่างานนี้นะผม โกโรมูอานี่นะฮะคนที่แมนยูนั้นก็สนใจอยู่ในเวลานี้ถ้าพวกเขาไม่สนใจคุณมาหาเราดีกว่าไหม เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงโอนาน่านะผมมั่นใจเลยนะฮะว่าเหนือกว่าทางด้านของลียงลั่นพร้อมจะลุยยูโรปาลีกรอบ8ทีมในครั้งนี้ โดยการนี้ทางด้านของทางฝั่งองเดรโอนาน่านะฮะนายทวารของทางด้านของฝั่งแมนยูเองแสดงความมั่นใจก่อนที่จะดวลกับทางด้านของโอลิมปิกลียงศึกยูโรปาลีกรอบ8ทีมนัดแรกวันพฤหัสบดีนี้เชื่อว่าทางด้านของทัพปีศาจแดงเองนั้นแข็งแกร่งกว่าและก็มีดีพอที่จะคว้าชัยในครั้งนี้นั่นเองนะโดยองเดรโอนาน่าผู้รักษาประตูทีมชาติแคเมรูนของทางฝั่งแมนยูเองแสดงความมั่นใจก่อนเกมในศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีก 2024 รอบ 8 ทีมสุดท้ายที่ปีศาจแดงเองนั้นก็มีคิวนะครับผมพบกับทางด้านของโอลิมปิกลียงทีมจากฝรั่งเศสในวันพฤหัสบดีที่ 10 เมษายนนี้ซึ่งงานนี้มือกาวในวัย 28 ปีกล่าวถึงความพร้อมและความเชื่อมั่นของทีมในครั้งแรกนัดแรกนะว่าพวกเขาเป็นทีมที่ดีมากเลยนะและก็สิ่งสำคัญก็คือเรานั้นทำได้ในสนามในครั้งนี้โดยผมคิดว่าเรานั้นดีกว่าพวกเขาเราแค่ต้องลงสนามและก็แสดงให้เห็นว่าเราเป็นใคร โดยถ้าเราลงสนามด้วยความมุ่งมั่นมีสมาธิเล่นอย่างเดียวแน่นและก็เป็นหนึ่งเดียวรวมไปถึงทำตามแผนที่โค้ชวางเอาไว้เราจะชนะเกมในครั้งนี้อย่างแน่นอนไม่ต้องสงสัยแน่นอนว่ามันไม่ใช่งานง่ายแต่ผมเชื่อว่าเรานั้นดีกว่าพวกเขาในครั้งนี้เป็นอย่างมากสำหรับโปรแกรมการแข่งขันในยูโรปาลีกรอบก่อนรองชนะเลิศนั้นนัดแรกโอลิมปิกลียงพบกับแมนยูวันพฤหัสบดีที่ 10 เมษายนนัดที่ 2 แมนยูจะพบกับด้านของโอลิมปิกลียงวันพฤหัสบดีที่ 17 เมษายนในครั้งนี้โดยทางฝั่งแมนยูเองนั้นจะผ่านเข้าไปสู่รอบ 8 ทีมหลังเคียร์ เรอัลเบติสขณะที่ลียงก็พลิกล็อกล้มไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมาได้อย่างสุดมันในรอบ 16 ทีมที่ผ่านมาในครั้งนี้เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงจอปัญหาใหญ่แมนยูหลังเจ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมดาร์บี้แมตช์สัปดาห์ที่ 31 ในครั้งนี้ โดยกันนี้แมนยูจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับเกมดาร์บี้แมตช์แห่งเมืองแมนเชสเตอร์เมื่อผีแดงนะครับผมแมนเชสเตอร์ทำได้เพียงแค่เสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป 0-0 จบแบบที่หลายคนสงสัยยังคงค้างคาใจแมนยูควรได้ 3 แต้มใช่ไหมแต่ปล่อยให้หลุดมือไปอย่างง่ายดายได้ยังไงนานครั้งที่ได้เห็นแมนยูสู้กับทีมระดับท็อปพรีเมียร์ลีกได้แบบสนุกเลยนะก่อนเกมทุกคนคงจะคิดเหมือนกันเลยนะว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะมาบดขยี้กองหลังแมนยูอย่างแน่นอนแต่ก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเมื่อแมนยูมีลูกล้อลูกชนมีการโต้ตอบแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ดีเลยทีเดียวสำหรับแมนเกมรูปเกมแล้วก็ รูปแมนยูเจ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะสังเกตเห็นชัดเจนนะว่าเมื่อแมนยูต้องมาเจอกับทีมใหญ่ๆพวกเขามักจะทำผลงานได้ดีโดยใช้แผนการเดิมด้วยการรับแล้วก็โต้กลับหลังแมนยูมีวินัยในเกมรับสูงมากก็เหมือนกับเกมแรกที่แมนยูออกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ ATH เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาซึ่งนัดนี้ก็เป็นแบบนั้นเลยก็ว่าได้รูปแบบแผนวิธีการเล่นเมื่อคืนโรเบน อาโมริมเลือกใช้คาเซมิโร่ยืนกลางคู่กับทางด้านของอูกาสเต้และก็เลือกทางด้านของบรูโน่ ฟอร์นันเดสขึ้นไปยืนตัวบนหลายคนคงจะไม่ได้ชอบ คู่กลางคู่นี้มากสักเท่าไหร่นักแต่ก็เข้าใจดีโรเบน อาโมริมอยากจะให้กองกลางของแมนยูแน่นเพื่อจะจัดการกองกลางแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งมันก็ได้ผลทั้งสองคนเล่นดีเมื่อคืนกองกลางแมนเชสเตอร์ซิตี้แทบที่จะเลี้ยงบอลผ่านคู่กองกลางของแมนยูในครั้งนี้ไม่ได้เลยนะ ข้อต่อมาข้อที่ 2 รูปเกมแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็ภาพรวมในเกมกลายเป็นจุดบอดของทีมในแดนกลางของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่อยู่ในช่วงที่กำลังจะผลัดรุ่นแล้วล่าสุดก็เป็นทางด้านของเควินเดอบรอยที่กำลังจะอำลาทีมหลังจากฤดูกาลและนี่ก็เป็นนัดสุดท้ายของเจ้าตัวที่จะลงเล่นในดาร์บี้แมตช์แห่งเมืองแมนเชสเตอร์เพราะฉะนั้นแล้วเราจะได้เห็นนะว่ากลางแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่อนข้างจะช้าลงไปเยอะต่างจากเมื่อก่อนที่เป็นอย่างมากจึงจำเป็นจะต้องเน้นครองบอลเป็นหลักการทะยานขึ้นไปเล่นเกมรุกแบบรวดเร็วที่กระชากลากเลื้อใส่กองหลังแมนยู มันก็จะช้าลงไปพอสมควร เนื่องด้วยอายุอานามของนักเตะที่เพิ่มมากขึ้น กับรูปแบบการเล่นเดิมๆมันก็ไม่ใช่อีกต่อไปแล้ว การที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ส่งชุดกองกลางอย่างเมื่อคืนลงมา มันก็ไม่ยากที่กองหลังแมนยูนั้นจะจัดระเบียบการเล่นในเกมรับในครั้งนี้เพิ่มเติมเลยนะ และสุดท้ายงานนี้เจาะปัญหาใหญ่กับ2ตำแหน่งของแมนยูมาพูดคุยตำแหน่งของการ์นาโชกันดีกว่านะฮะ คือเจ้าตัวเนี่ยเป็นนักเตะที่แมนยูที่เป็นตัวความหวังของทีม เหมือนกับทางด้านของอามัด เดียนโร เพียงแต่ว่าอามัดนั้นเลี้ยงชี้เข้ากรอบเขตโทษ และก็จบสกอร์ได้ด้วยตนเอง จน จบนะฮะสกอร์เด็ดขาด และมีความไว้เนื้อเชื่อใจได้มากกว่าการ์นาโช ปัญหาของการ์นาโชคือเลี้ยงชี้ และก็ทำลายจังหวะกองหลังคู่แข่งได้ แต่เรื่องจบสกอร์นี่ยังคงห่างไกลจากความเป็นจริงไปหน่อย ยิงทิ้งยิงขว้างไปเยอะใช้โอกาสเปลืองไปหน่อย จนเจ้าตัวนั้นไม่อยู่ในเวอร์ชั่นเดิมอีกต่อไปแล้ว และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเย็นครับ ขอบคุณทุกคนตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ